เสียงก่อน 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 <coughs> ดังๆ โยกหัวด้วย โยกหัวก่อน โยกก่อน โยกหัว กวักมือ กวัก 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 เออ หมุนไป หมุน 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 ขอบคุณค่าก่อน สวยๆ สวยๆ เสียงก่อน เสียงก่อน สวยๆ เสียง เก่งมาก สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ผมก็กราบสวัสดีนะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวมาให้ดูคลิปสั้นๆ นะครับ ของเด็กอ้วนนะครับผมนะครับ ของน้องปานขวัญเนาะนะครับ ผมก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมเนาะ <coughs> ดูใหม่ ดูใหม่นะครับ เอาเริ่มต้นใหม่ เสียงก่อนลูก เสียงก่อน เสียงก่อน ดังๆ เสียงก่อน ดังๆ อีก เสียง กวักมือ กวักมือก่อน กวักมือ กวัก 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 หมุนด้วย หมุน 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 หมุนไป หมุนไป หมุน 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 เออ หมุนไป หมุน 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 ขอบคุณค่าก่อน ถอยลง ถอยลงก่อน ถอยก่อน เสียงก่อน อาปาก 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 อ๋อ ดูตาแป้วๆ เลยนะครับผม แม่ๆ FC <laughs> ดูตาแป้วๆ เลย ดูตาแป้วๆ เลย เก่งมาก ขาไก่ลืมยังครับลูก ขาไก่ลืมยังครับคุณหนู คนเก่ง <coughs> เดี๋ยวต่อไปจะให้ดูขาไก่นะครับ ว่าอ้วนจำได้หรือเปล่า ถอยไป ถอยก่อน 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 ขาไก่ ขาไก่ เคาะก่อน เคาะ เคาะก่อน เคาะ เคาะก่อน ถอย ถอยก่อน เคาะ เคาะขาก่อน เคาะ เคาะขาก่อน ทำไง ถอยไป เคาะขาก่อน เคาะไป เคาะ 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 เออ ขอบคุณค่าสวยๆ ขอบคุณค่าสวยๆ ขอบคุณค่า เสียงด้วย เสียงด้วย ดังๆ เสียงด้วยลูก เสียงด้วย เออ เก่ง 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 <coughs> เก่งจังเลยครับ เก่งจังเลยครับ หนูปานขวัญ เก่งจังเลยครับ ถอยไป ถอย ถอยก่อน โยกหัว โยกก่อน โยก โยก โยกก่อน โยก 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 ขอบคุณค่าก่อน สวยๆ สวยๆ เก่ง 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 <coughs> เก่งจังเลย เก่งจังเลยครับ มาขึ้นมา ก็ไม่มีคน จับกล้องให้นะครับผมต้องจับเองถ่ายเองนะครับผม <laughs> อ่ะเสียงหน่อยลูกเสียงก่อนบนสูงบนสูงเสียงก่อนเสียงก่อน เสียงอาปากด้วยอาปากด้วย ดัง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  กวักมือกวักมือกวักมือกวัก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 หมุนด้วยหมุนด้วยหมุนหมุนโบกโบกโบกหมุนไปโบกไปหมุนไปหมุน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 เอ้ยขอบคุณค่าด้วยเสียงแจ๋วๆหน่อยเสียงแจ๋วๆหน่อยลูกขอบคุณค่าสวยๆขอบคุณเขาคุกเข่าลงด้วย เสียงด้วยครับ โอ้ยทำไมเก่งแบบนี้เนาะ อ่ะ ไม่รักไม่ได้แล้วไม่หลงไม่ได้แล้วคนเก่ง มีคนเก่ง หนึ่งอัตราแล้วคนเก่งมากๆเลย คนเก่งของใครเนาะลูกสาวใครเนี่ยเก่งจังเลย เอาขึ้นอีกแล้ว อ่ะอยากจะโชว์นะครับผมอยากจะโชว์นะครับผมแม่แม่ซี <laughs> เด็กอ้วนอยากจะ อ้าวอ้อนอีกแล้วอ้อนเอาอะไรกล้วย อ้อนเอากล้วยใช่ไหม <coughs> เสียงก่อนถ้าอยากจะเอากล้วย ดังๆก่อน เสียงก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะขึ้นอะไรจะขึ้นอะไรเอ้าดูครับผมแม่แม่ FC เอาดูเด็กอ้วนทำอะไรครับผมนี่อ่ะโชว์ step อะไรเนี่ย โชว์ท่าอะไรนี่เนาะนี่ อ่ะโชว์ท่าอะไรเอาขึ้นมา เอาขึ้นมา <coughs> ขึ้นละ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นก่อน วางมือก่อน วางมือก่อน <laughs> เสียงก่อนเสียงก่อน ดังๆ เสียงก่อน กวักมือกวักมือกวักมือกวัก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  ปักกวักหมุนด้วยหมุนด้วยหมุนด้วยหมุนไปหมุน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 เว้ยเก่งจังเลยขอบคุณค่าก่อนเสียง เสียงเสียง ดังๆ บนสูงก่อน <laughs> อ่ะมาดูความน่ารักของเด็กอ้วนนะครับผมนะครับดูท่าดูท่านะครับผมแม่แม่ FC ดูท่า โอ้ยนะครับผมถ้ามีคนถือกล้องนะครับน่าจะ ดู ความน่ารักกว่านี้นะครับผมนี่เป็นถ่ายเองถือเองนะครับผมเนาะนะครับผมก็ดูนะครับผมความซน ความดื้อนะครับความฉลาดของเด็กอ้วนนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมดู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  ดู นี่ อ้อนนะครับอ้อนเนี่ยอยากจะกินนะครับผม <laughs> ดูครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมแม่แม่ FC นะครับ ฝากเป็นกำลังใจครอบครัวน้องปานฝันด้วยนะครับผมนะครับเป็นเพจเล็กๆเพจหนึ่งนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผมนะครับ ปานฝันสาวน้อยมีปานนะครับแล้วก็ช่อง YouTube นะครับปานฝันแฟมิลี่นะครับฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ดูความน่ารักของเด็กอ้วนต่อไปเนาะนะครับผมสวัสดีครับ